ขอแสดงความยินดี
ชิญฮะ กับกระแตใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
กระแตศุภักษรเมื่อวานนี้เข้าพิธีหมั้นกับแฟนหนุ่มคุณหลุยอาทิตย์นะฮะเรืองสมบูรณ์เนี่ยเขาบอกคบหาดูใจกันมาสามปีแล้ว
อือหือ
สามปีแล้วโอ้โหเพื่อนๆนี่ก็โพสต์ลงอินสตาแกรมกันเต็มที่เขาจัดกันที่โรงแรมดาราเทวีจังหวัดเชียงใหม่
ค่ะ
นี่
คือต้องบอกว่าในช่วงเช้าเนี่ยมีการจัดพิธีหมั้นตามแบบสไตล์ล้านนา คือปกติเนี่ยเราจะเห็นเจ้าบ่าวเนี่ยชอบขับรถแข่งใช่ไหมคะ
อืม
แต่ว่างานนี้เขาทำอะไรรู้ไหม
อืม
ลงทุนขี่ช้างมาสู่ขอเจ้าสาวคืออลังการมากอ่ะ
อ๋อขี่ช้าง อ๋อเหรอ ดูเพื่อนๆไปกันเยอะเห็นอยู่ก็มีคุณเป้ยอันนี้คงจะแบบตอนคุณเป้ยปานคงปานวาดอะไรไปกันฮะยายหนิง
ค่ะ
ยายหนิงก็ไป
มีคุณหนิงปณิตา
ยายกรีมเปรมศินีเท่าที่เห็นเนี่ย่นะฮะก็มีไปกันเยอะนะฮะ
ใช มีคุณโบวี่นะคะ วีเจจ๋า
เมพิชนาธ
คุณเมพิชนาธ
นะฮะทุกคนเขาบอกว่าพิธีอีกวิธีหนึ่งก่อนที่จะมีการสวมแหวนมั่นเนี่ยเจ้าสาวจะต้องล้างเท้าให้กับเจ้าบ่าวก่อน
อื
มันเป็นประเพณีของเขานะฮะแล้วทุกคนเนี่ยเพื่อนๆทุกคนที่ไปเนี่ยพร้อมใจกันสวมชุดไทยตามแบบฉบับสาวเหนืองดงามไม่แพ้กันเลยถือเป็นงานมงคลของคนวงการบันเทิงงานแรกของปีเลยนะฮะ
ม ค่ะ อือหือ
ถือว่าเป็นงานแรกของปีนี้ก่อนจะมีพิธีแต่งงานในวันที่ห้ามีนาคมที่โอเรียนเต็ลทางรายการตื่นมาคุยขอแสดงความยินดีด้วยนี่
ใช่ งานเป็นงานที่สวยมากเลยนะ เป็นงานแบบไทยๆ สไตล์ล้านนาดูแล้วแบบโอ้ยสวย
สินสอดนี่เขาบอกโอ้นี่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 คุณธัญญา
อ้า ย
สิบล้าน สิบล้าน แหวนเพชรสามกะรัต นี่
โว้
เอ๊ะแต่ของนาธานโอมานบอกห้ากะรัตเขาบอกของปลอมนะฮะ อันนี้คือของจริงๆเป็นอย่างนี้นี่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 อันนี้คือของจริงๆนี่นาธานนาธานต้องหยุดก่อนนี่คือของจริงต้องมาดูนี่แหวนเพชรเขาจะเงาเงา แม่ชาวเน็ตเขาบอกเอ๊ะทำไมแหวนเพชรนาธานไม่ค่อยวาววับ
อืม
นี่นี่แหวนเพชรจริงๆเขาต้องวาววาววับอย่างนี้
ไหนของมดดำมีเปล่าอ่ะ
ไม่มี ไม่มีใครจะมั่น แหม่จริงๆพูดไปพูดมานี่ต้องดูอย่างนี้นาธานเงินสดเขาต้องเป็นอย่างนี้นาธานไม่ใช่มโนมีผัวอุ้ยนาธานมโนมีผัวของปลอมหมดเลย นี่
นี่ฉากเขาหรือเปล่าเนี่ย
ไม่มีไงก็ทุกคนตอนนี้เขากำลังจับผิดนาธานอยู่นาธานหายไปไหนก็ไม่รู้นะฮะตอนนี้ตามตัวกันอยู่ นี่
อ่ะก็ถือว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่นะคะ
นะฮะ
ก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยแล้วก็ครอบครัวนะคะ
กดสิกดเลยกดตรงนี้ subscribe ตรงนี้เราจะมีคลิปดีๆฮอตๆมาให้คุณดูทุกวันกดเลย